สวัสดีค่ะ วันนี้เจมก็จะพามาดูคลินิกที่เจมเสริมจมูกนะคะ นั่นก็คือ iNoble Clinic และ Kowit Clinic นะคะ ซึ่งเป็นคลินิกที่เจมทำงานอยู่นั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้น 2 ของ iNoble Clinic นะคะ บรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างคะ สวยไหมคะ อันที่จริงแล้วนะคะ iNoble Clinic มีหลายสาขาทั่วภาคใต้มากเลยค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ เจมอยู่ที่สาขาเคหรัศดาภูเก็ตนะคะทุกคน วันนี้ก็ครบ 10 วันแล้วนะคะ ที่เจมเสริมจมูกไป เดี๋ยวเรามา follow up ทรงจมูกแล้วก็แผลที่จมูกกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน เปิดเข้ามานะคะ ก็จะเจอพี่ผู้เชี่ยวชาญคนสวยคนนี้เลยค่ะ ที่จะทำการดูแลแล้วก็ล้างแผลให้กับเจมในวันนี้นะคะ ส่วนแผลของเจมนะคะ การดูแลก็คือง่ายมากเลยค่ะทุกคน ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ เพราะว่าอาจารย์แพทย์โกวิทนะคะ ได้ทำเทคนิคพิเศษนะคะ แบบที่เราไม่ต้องใส่เฝือกนะคะ แล้วก็ไม่ช้ำด้วยค่ะ ทรงก็คือแบบ slope ปลายพุ่งมาก ชอบมาก ทำออกมาแล้วก็คือรับกับหน้ามากเลยค่ะทุกคน แถมยังรับทรัพย์แบบปังๆด้วยนะคะ ส่วนแผลของเจมนะคะ ก็คือเล็กมากเลยค่ะเพราะเลือกใช้เป็นตัวใหม่พิเศษนะคะ แทบจะมองไม่เห็นแผลเลยค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากที่จะเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาทางเพจของ iNoble Clinic ได้เลยนะคะ เจมยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยค่ะ